นางสาววรุณพัฒประภาดาจันทร์สว่าง เป็นผู้บริหารเมอร์เมดคลินิกพัทยา สถานเสริมความงามย่านธุรกิจกลางเมืองพัทยาแห่งนี้ครับ ก็เล่าให้ฟังถึงแนวคิดในการปรับกลยุทธ์ส่งเสริมการตลาด ต่อยอดพัฒนาธุรกิจเสริมความงาม รับเปิดเมืองพัทยาหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ภายใต้มาตรฐานองค์การอาหารและยา ด้วยการปรับปรุงตกแต่งสถานเสริมความงามของตนเอง ให้เป็นแนวใหม่เลยครับ รูปแบบร้านคาเฟ่อย่างที่เห็นครับ แนวคิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าอยากจะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ และในส่วนของลูกค้าที่มาใช้บริการ ก็สามารถมีจุดเช็คอินเหมือนโลกใต้ทะเลครับ ที่ช่วยสร้างความผ่อนคลายให้กับลูกค้าเนี่ยไม่เบื่อหน่ายระหว่างที่รอใช้บริการ แล้วก็จะมีแพทย์เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลทุกขั้นตอนสำหรับการให้บริการเสริมความงามครับ เมอร์เมดคลินิกพัทยา